ไปเลยลูกไปเลยไปเล่นน้ำหมองใสๆพุ่นเด้อไปไป ฮ้อนแห้งมื้อนี้ห้าโมงกว่า จะหกโมงแล้วพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำฮ้อนฮ้อน สิโตนลูกชายฮ้อนแห้งก็ต้องพามาเล่นน้ำ สาวโกโก้มุดน้ำโอ้ย <laughs> คนสวย คนสวยชอบเล่นน้ำอ่ะ <laughs> หนู เอ็นดู โกโก้วา โกโก้วามุดน้ำเอามุดเข้าไปมุดลงไป เด็กติดผ้า